กำลังมัดถุงจะไปโรงทานเด้อ มึงจ้ะ อืม วิธีมัดถุงเด้อ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่จ้ะ มัดแล้วเห็นบ่เต็มเลยจ้ะนี่ สิไปบ้านหนองตอกแป้นพายุแถวนี้ก็ไปเอาได้เด้อจ้าบ้านหนองตอกแป้น วัดหยังอะฮะ
บ่รู้จัก
<laughs>
ลืมชื่อวัด
อ้าว อันนี้ก็กำลังนึ่งข้าวจ้านึ่งข้าวอยู่ด้วยจ้าเพื่อนๆนึ่งข้าวอยู่จ้ะ ข้าวก็ยังบ่ขึ้นจ้า ก็คืออันนี้ สิไปเห็นภาพไปเบิ่งอีกหม้อหนึ่ง อืม อืม นี่แหละจ้าเห็นบ่จ้า ให้ดูสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยกินเนาะจ้ะเนาะ นะคะอืม นี่จ้ะ เห็นแต่กินว่าจ้า นี่จะไปโรงทานกัน เบิ่งจ้ะเบิ่ง หอมมากจ้ะเพื่อนๆ หอมมาก อันนั้นมัดแล้วจ้ะ วิถีชีวิตบ้านๆเด้อพี่น้องไผบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งจ้าไผบ่เคยเห็นก็มาเบิ่ง นี่จ้ะ สิกินกะยังฮ้อนอยู่พี่น้อง เวลาใส่บาตรก็ถวายพระอยู่เด้อจ้ะนี่ ถวายพระไปวัดอยู่ นี่ชีวิตบ้านตอนนี้อากาศดีดี อากาศดีมากตอนเช้าหมอกก็เยอะพี่น้องหมอกเยอะ นี่ชีวิตเราจะไม่เหมือนเมืองกรุงเด้อจ้ะ ชีวิตแบบบ้านๆเรานี่แหละจ้ะ ให้เบิ่งก่อนเด้อเบิ่งเด้อ อืมเบิ่ง นี่แหละจ้า นี่แหละจ้ะชีวิตแบบบ้านๆแหละจ้ะ เห็นได้จ้ะ คือว่านี่คือช่องยายจอยเด้อจ้าเด้อ ช่องยายจอยสกลเด้อจ้า ยายจอยวันนี้ยายจอยมาบ้านค่ะ นี่แหละค่ะ กำลังสิไป เขตโรงทานบ้านหนองตอกแป้นเด้อจ้า ยายจอยไม่ได้ออกนานนะคะ จ้าบรรยากาศ นี่ค่ะบรรยากาศดีดีค่ะนี่ บรรยากาศดีมากค่ะเพื่อน นี่จ้ะ บรรยากาศดีมากค่ะเห็นบ่ค่ะ วินกโอ้โห เบิ่งดอกไม้งามๆหน้าบ้านก็มีจ้ะหน้าบ้านก็มีแต่ว่ายังไม่ได้ให้เบิ่ง เพิ่นเฮ็ดหยังในนั่นไหม จ้าเบิ่งต่อจ้าเบิ่งต่อ เบิ่งต่อค่ะชีวิตบ้านๆ อืม อืม
ตก
อะไรอ๋อถุง
ยางตก
เอา นี่จ้ะเพื่อน เขาก็ กำลังขึ้นพี่น้อง
เละแล้วบ่
หืม
เขาไม่เละแล้วบ่
เดี๋ยวไปดู
จะพอไหมนี่ห่อหนึ่ง
หืม
ห่อหนึ่งนี่ไม่พอนะนี่
ต้องไปซื้อใหม่บ่ ราคาเท่ากันอยู่บ่กับตลาด อยู่นี่
เรียนห้าบาท
อ๋อ จ้า ข้าวเพิ่งจะขึ้นนี่เขาเรียกว่าข้าวเพิ่งจะขึ้นพี่น้อง ไม่ต้องปิดฝาหม้อไว้ก่อนจ้า ฝาหม้อปิดไว้ก่อนฝาหม้อเราอยู่ใส่เนาะบัดนี้ โอ้ ลงตรงเต็งตรงตั้งค่ะปิดจังซี่แหละเขาเรียกว่าให้ข้าวหอมเนาะจ้าให้ข้าวมันหอม นี่จ้ะหลายหลายเห็นบ่คะนี่ ตักไปเรื่อยๆจ้ะ อ่ะโทษที ตักไปเรื่อยๆจ้ะตักไปเรื่อยๆ ใครอยากกินก็มาเด้อจ้ะมื้อนี่บ้านหนองตอกแป้นเด้อจ้ะเพื่อนๆยายจอยอยู่ทางบ้านหนองตอกแป้นบ่ จักไผแน่เด้อยายจอยก็บ่รู้ว่าไผแน่เด้อค่ะ ผ่านไปผ่านมากะ บรรยากาศดีดีค่ะบรรยากาศบ้านๆเฮา อาจจะให้เบิ่งบัดนี้ จ้าเบิ่ง ค่ะ หาคลิปนี้กะ เอา <laughs> คลิปนี้กะพอแค่นี้ก็ได้ค่ะถ้าใครมักคลิปยายจอยกะกดไลค์กดแชร์ให้ยายจอยหนึ่งเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะแม่ค่ะหันหน้ามาดู หันหน้าอ่าขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ